แย่แล้วครับทุกคนตั้งแต่พี่ซื้อ skin มานะครับทุกคนพี่ก็ได้ครอบครองไปทั้งหมดหลาย skin เลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้มันยังมีอีกห้า skin นะครับผมที่เรายังไม่ได้ครอบครองกันนะครับผมแล้ววันนี้พี่ก็ตัดสินใจยากมากเลยครับคือถ้าพี่จะเอาเจ้าแห่งเวลาพี่ก็กลัวนักเชิดหุ่นน้อยใจหรือถ้าพี่จะเอาฮันนี่บีพี่ก็กลัวนักสะกดจิตน้อยใจแต่ละตัวนี่คือตัว main พี่ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับผมเอาละครับทุกคนหลังจากที่พี่ตัดสินใจได้อย่างยากลำบากนี่ก็จะเป็นเครื่องช่วยตัดสินใจว่าพี่จะเล่นตัวละครอะไรนะครับผม มาแล้วครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะได้ตัวละครอะไรกดเพื่อหมุน มาแล้วใครเอ่ยเฮ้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 ย โอ้ รอบนี้ดูเหมือนจะเป็นเจ้าแห่งเวลานะครับผมอุ้ยเรียบร้อยเอาละครับทุกคนในเมื่อเราได้เป้าหมายมาแล้วเนี่ยเราก็จะตัดสินใจซื้ออย่างไม่ลังเลเลยนะครับผมกับสปริงเมโลดี้เจ้าแห่งเวลานั่นเองนะครับผม ว้าวยินดีต้อนรับน้องนะครับเข้าสู่คอลเลกชัน
Don't let them ruin the day.
skin ของพี่กดยืนยันไปเลยจ้า
I shall shield the old.
ว้าวเฮ้ยนี่เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งสี่สิบนะครับผมแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อว่าจะยังมีคนเล่นอยู่โอเคครับผมยินดีต้อนรับคนสุดท้าย โอเคครับยินดีต้อนรับคนสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะครับยินดีต้อน โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับคนสุดท้ายที่จะได้เข้ามาเล่นเกมนี้จอยเกมกับการรีวิว skin ของเรานั่นเองนะครับผม สวัสดีจ้า โอเคฮะ เลือกบทกันเลย ขอเป็นลูกเรืออ่าโอเคครับผมมาแล้วครับผมกับ
This have to resort to my power already?
น้อง เมโลดี้นะครับผมสุดยิ่งใหญ่อะครับ อืมพี่ให้เต็มสิบ skin นี้ ไม่มีทอนไม่มีลด โว้เอฟเฟกต์ตอนเริ่มเกมคืออย่างได้ โอเค เช็คบทกันเลยเอ้ย เฮ้ยเรามี quest ด้านขวานะ วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน เรามี quest ที่ทำทีเดียวเสร็จเฮ้ย ต้องรีบมี skill ต้องรีบมี skill รู้สึกได้เลยรู้สึกได้เลยว่าต้องมีคนตายเราต้องรีบแก้ หวัดดีครับ ว้าว เอฟเฟกต์คือโคตรสวยอะเป็นสีส้มทั้งจอเลยอะ แล้วก็คนอื่นก็จะเห็นด้วยนะ No มีคนตายครับ พี่ช่วยใครไม่ทันเลยหรอเมื่อกี้คือย้อนไป อ่าคือตาตานี้มีหมอนะครับผม คือผมถามหน่อยได้ไหมคือใครเป็นหมอ
ใครดูดูแกไม่รู้
ช่วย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 มาเดินกับผมหน่อยได้ไหมครับใครเป็นหมอ
สีขาวครับ
โอเคครับงั้นสีขาวนายตามเรามานะโอเคปะเรามีแผนอ่าคือแน่นอนว่าผมเป็นคนดีแบบล้านเปอร์เซ็นต์ผมรับประกันได้ ก็คือสีขาวอ่ะ
ออกไลน์ ออกออก ออกรายการอะไรเนี่ย
เราเราเราไปคุยกันด้านนอกดีกว่า
ยังดีสระเนี่ย
คุยในนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะปาปาโหวตข้ามกันไปก่อนรู้สึกว่าเหมือนจะโดนตะกะกินหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีใครเห็นศพเห็นอะไรเลย หรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่สิ เมื่อกี้คือเกิดการรายงานศพขึ้นมา ไม่ใช่การกดปุ่มซะหน่อย
คนเขาจะรู้ที่ว่าผมเปิดเป็นหมอ หมอเฮียน
แป๊บนึงดิขาวขาวอยู่ไหน สีขาวถ้าถ้ามีคนตายนายนายนายกดสติกเกอร์แบบนี้ถ้ามีคนตายนะ โอเคไหม เอาเอาชิบหายไม่มีใครแก้ ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยเอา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  โอ้ย โอ้โห สีอะไรวะดูไม่ทัน เออเออนึกออกแล้วนึกออกแล้วสีส้มเว้ยสีส้มสีส้มปาดต่อหน้าเราเลย หัวส้มไปเลยครับหัวส้มไปเลย โอเคโอเค คือทำดีมากคุณกระต่ายน้อย เฮ้ยใครเป็นไว้อ่ะโคตรเก่ง เฮ้ยใครเป็นไว้อ่ะเล่นโคตรเก่งเลยครับ เราจับฆาตกรได้ตัวหนึ่งครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เราต้องแลกกับลูกเรือหนึ่งคนนะ จริงๆย้อนเวลาที่ดีเนี่ย มันต้องแบบว่าต้องไม่มีใครตายในยาน ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ไม่มีใครแก้จริงหรอ เฮ้ย แก้ดิ เออทัน ทัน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  เอ้า น้องกระตุย น้องกระตุยทำไมเป็นงี้อ่ะ น้องกระตุยตอนนี้ไม่ใช่กระตุยแล้วเป็นไอ้กิ้งก่ายักษ์
สวย สวยไอ้ลิงอลงตังอ่ะมันใช่
โนโดนกระตุยเหลี่ยม มาครับรอบนี้ขอเอาแบบดีๆเลยแล้วกัน ไม่ติดเล่นละ อืม เอาจริงมันไม่มีนะครับช่องไหนที่ cast super sus แล้วเนี่ยจะมาอัดคลิปตอนประมาณตีสอง <laughs> ไม่มีอะครับเพราะว่าเกมมันจะตึงๆ เพราะงั้นเนี่ย ในในคลิปนี้ก็จะรู้สึกว่ามันตึงแปลกๆเรามีตอกบัตร เฮ้ยเฮ้ย รู้สึกได้ถึงความชิบหาย เฮ้ยอย่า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  ไอขาสั้นอย่าปาดนะอย่าปาดอย่าปาด เฮ้ยเฮ้ยเจอศพ ย้อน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 เฮ้ยเหมือนช่วยทันนะเหมือนช่วยทัน เมื่อกี้ใครอยู่ข้างในห้องไฟ ถ้าเราเจอใครก็แสดงว่าคนนั้นแหละ น่าจะไม่อยู่แล้ว คือเขามุดท่อหนีไปอ่ะ สีน้ำตาลนำ quest อ่ะฮะ เฮ้ย แย่ละพี่ช่วยไม่ทันคนหนึ่ง อ๋อสรุปก็คือนายอำเภอใช่ไหมยิงทุกคนโหวตสีส้มใช่หรอ เพราะว่าเขาแต่งตัวแบบว่า รวยสุดในนี้ใช่ไหม
โอ้ตาบอดกะจะจะล่อฆ่าหมอ ดีนะที่เสร็จไม่ต้องไม่ต้องเลย เออ
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวนะทำไมมีคนโหวตเคเต็มเลย
โหวตเสมอกัน Holy shit เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ตอนนี้มี นักสะกดจิตนะครับ ต้องอยู่ห่างๆจากผู้คนหน่อย เดี๋ยวโดนสะกดจิตไม่รู้ตัว จากเจ๊อึ๋มเนี่ยจะกลายเป็นพ่อหนุ่มสุดหล่อมีปีก เพราะว่าเราจะกลายเป็นนักสะกดจิต เฮ้ยอย่านะอย่าสะกดฉันนะ โอเคครับหลังเปิดไฟย้อนครับ ว้าดอกไม้ไฟ ดูกี่ทีก็สวย เอาจริงอยากจะให้มันแบบว่า เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ทุกคนครับ เขียววิ่งมาใช่ไหม เมื่อกี้คือไม่ไม่ไม่ตอบตอบคำถามเราหน่อยได้ไหมก็คือเมื่อกี้เนี่ย ม่วงไปยิงส้มใช่ไหม อ๋อเรายิงได้ได้โอเคอยากรู้ไหมว่าใครย้อน ผมนี่แหละเป็นคนย้อน แล้วก็สีม่วงไปยิงปั๊บ
นี่จริง
ฮันนี่บีเนี่ยก็กระโดดออกมาจากไอ้ส้ม ก็คือสีเขียวเขียวเป็นฮันนี่บี ฮันนี่บีมาเกาะเราก็ได้นะเราอยากได้ skill ไวๆ
ไปโกรธแล้วมึงโกรธแล้วมึง
บอกไปเนี่ย
เอาละครับ คัดบทกันเลยดีกว่า
ไปเกาะส้มเลยเขียนเลย
คนนี้คนดีแน่นอน ปะ โอเคครับบทข้ามกันหมดเหลือประมาณสี่สีนะครับผม เราต้องคลายความสงสัยออกไปให้หมด เพื่อความปลอดภัยของยานนี้ เราจะมารับสีส้มนะ ขึ้นมาขึ้นมา เฮล
รับเรา
สวย แสดงว่าอยู่เป็นได้เนี่ยส้ม ไม่สิเขียว จะวิ่งตามไหมอ่ะวิ่ง อ๋อนายอำเภอเอางี้งี้นายอำเภอผมผมมีย้อนผมมีย้อน ไปยิงใครก็ได้ ยิงใครก็ได้เลย ถ้าตายเดี๋ยวผมย้อนให้ จัดเลยเพื่อนจัดเลย นี่เนี่ยมันอยู่ห้องไฟอ่ะมันอยู่ห้องไฟ
ย้อนทันไหมนะ
อยู่ห้องไฟอยู่ห้องไฟอยู่ห้องไฟ นี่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 ด้านล่างด้านล่าง เอาเลยเอา เอาเลยยิงดิเพื่อน
ตูม
ยิง เอ้ย
ยิงน้ำตาลทำไม
โอเค น้ำตาลดีน้ำตาลดี
เยี่ยม
น้ำตาลดีน้ำตาลดี
ได้
แต่ว่าตอนนี้คือต้องไปแก้ก่อน
ได้
โอเคขอบคุณมากครับเอาติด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  sorry sorry โอเคสวัสดีครับ
หาย
ผมมาตามหานายอำเภอ
สวัสดีครับคนเร็วมาเลย
มีใครเจอนายอำเภอผมไหม
ตามมาแปลกๆอ่ะ สีแดงเดินตามมาแปลกๆแล้วแล้วมัน
ครับคุณไปที่ไหน
อะไรวะ
โอเคเหลืองทำ quest
มันพยายามเดินตามให้แล้วแล้วมันคุยคุย
ที่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยม่วง
นายอำเภออย่างตึงอ่ะ โคตรตึง <laughs> นายอำเภอตึงมาก
แต่คือไฟแดงเพออะ
จำได้ไหม
I'll just spare your life this
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคือคลิปหน้าอยากให้พี่ทำคอนเทนต์อะไรนะครับผมอยากให้พี่รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปได้นะครับสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับขอตัวไปนอนก่อนนะครับผมตีสองแล้ว